กรรมกำลังทำงานครับแอมมี่-ทรายอีกคนเอาบ้านเข้าแบงก์อีกคนโดนสังคมรุมด่าครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าทั้งคุณทรายแล้วก็ทั้งคุณแอมมี่นะครับทั้งสองคนนะฮะมีความคิดเห็นทางการเมืองที่สอดคล้องหรือว่าคล้ายคลึงกันครับคือการล้มล้างสถาบันไทยจนโซเชียลนะครับเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันมาอย่างยาวนานโดยเพจเปาบุญจุนนะครับระบุข้อความว่าเหมือนเวรกรรมมันกำลังทำงานอย่างช้าๆครับ วีรกรรมที่ผู้คนจำไม่ลืมนะครับแอมมี่ได้ถ่ายรูปคู่กับคุณทรายเจริญปุระใส่ชุดสูทสวมแว่นตาสะพายกล้องมือถือสมุดอยู่ข้างรถกระบะพร้อมกับทรายเจริญปุระที่นั่งอยู่ข้างๆทำให้เกิดคำวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมนะครับว่าเป็นการล้อเลียนพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 หรือเปล่าครับยังคงเป็นอีกหนึ่งข่าวที่คงไม่พูดถึงในช่วงนี้ไม่ได้นะครับคือเรื่องราวของลูกสาวนักร้องดังและไอดอลหนุ่ม3นิ้วนักร้องชื่อดังอย่างคุณแอมมี่ชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือว่าคุณแอมมี่เดอะบอททอมบลูครับซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมแม้ว่าคุณเมเมลีนะครับเธอจะออกมาชี้แจงแล้วว่าเธอเนี่ยพร้อมจะทำหน้าที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ดีและขอให้สื่อหยุดทำข่าวของเธอซะพร้อมกับที่โลกโซเชียลนะครับพร้อมที่จะออกมาปกป้องเธอกันเป็นอย่างมากครับโดยชาวเน็ตนะครับพุ่งเป้าไปที่ฝ่ายชายทันทีครับพร้อมกับออกมาแฉวีรกรรมสุดแสบที่เรียกได้ว่าโซเชียลเนี่ยพากันขุดยับเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมอาจจะรู้จักคุณแอมมี่นะครับจากวีรกรรมสุดพีคประเด็นเดือดที่ผู้คนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหลังคุณแอมมี่ครับไปทำวีรกรรมเหยียบย่ำหัวใจคนไทยเกือบทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ครับด้วยการเผาพระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพคลองเปรมที่สำคัญนะครับมีหลักฐานมัดตัวเลยว่านักร้องหนุ่ม3นิ้วคนนี้เป็นมือก่อเหตุจริงครับโดยบรรดานักวิชาการนักเคลื่อนไหวสาวก3นิ้วนะฮะต่างทำตัวเป็นโคนัน3นิ้วจับพิรุธเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ากลั่นแกล้งจ้องจะเก็บแต่แกนนำครับขณะที่พวก3นิ้วเข้าเส้นนะฮะยังคงหน้ามืดตามัวครับเห็นกรงจักรเป็นดอกบัวพลิกลิ้นแก้เกี้ยวยกย่องว่านายแอมมี่เนี่ยสุดยอดเป็นวีรบุรุษกล้าทำกล้ารับสมกับเป็นชายแห่งวงการ3นิ้วทางที่ข้อเท็จจริงนะครับที่ต้องปิดปากเงียบเพราะว่าหลักฐานเนี่ยมันมัดตัวคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นหลักฐานจาก CCTV หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอครับไม่มีช่องทางให้ดิ้นหนีได้ไม่เว้นแม้แต่ตอนที่กรรมกำลังตามสนองล่วงลงจากนั่งร้านระหว่างก่อเหตุด้วยครับโดยอย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมฮะหากพูดถึงดาราหรือว่าศิลปินที่เป็นบุคคลมีชื่อเสียงพัวพันกับการเมืองและกลุ่มม็อบ3นิ้วคณะราษฎร 63 ที่เคยฮอตฮิตติดลมบนเป็นไวรัลตลอดครึ่งปีหลังของปี 63 เลยก็ว่าได้ครับแต่พอเข้าสู่ปลายปีต่อเนื่องจนถึงต้นปี 64 นะครับเหตุการณ์เหล่านี้กลับซบเซาดาวลงอย่างรวดเร็วแม้ว่าจะพยายามสรรหาอีเวนต์เบิ่มๆลูกเล่นใหม่ๆสักเท่าไหร่ก็ไม่ได้รับการตอบรับที่ดีครับถึงแม้จะโปรโมทอย่างหนักลงโซเชียลมีเดียก็ตามครับ และก็อีกหนึ่งบุคคลที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับคือคุณทรายเจริญปุระครับกรณีของคุณทรายนะฮะที่พาเอาชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคงเป็นกรณีล่าสุดเลยครับวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบ 14 ปีที่นักแสดงผู้กำกับรุ่นใหญ่อย่างคุณลุต รณภพได้จากไปพร้อมกับลูกสาวอย่างคุณทรายเจริญปุระได้เดินทางไปที่วัดเพื่อทำบุญให้กับคุณพ่อครับและได้มีการโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัวโดยระบุนะครับว่า 14 ปีแล้วนะคะที่ไม่ได้เจอกันคิดถึงพ่อมากๆขอโทษที่ต้องเอาบ้านไปเข้าแบงก์แต่ก็ต้องซ่อมแล้วจริงๆทรายกับฟี่จะพยายามสุดๆที่จะรับผิดชอบบ้านเราไว้ให้ได้นะคะอีกหนึ่งวีรกรรมครับที่ผู้คนจำไม่ลืมครับคือแอมมี่และคุณทรายเจริญปุระนะฮะได้มีการถ่ายรูปคู่กันครับโดยคุณแอมมี่นะครับใส่ชุดสูทสวมแว่นตาสะพายกล้องครับมือถือสมุดอยู่ข้างรถกระบะพร้อมกับที่มีคุณทรายเจริญปุระเนี่ยอยู่ข้างๆทำให้เกิดคำวิพากษ์วิจารณ์มากมายเลยนะครับว่านายแอมมี่นั้นนะฮะจงใจถ่ายภาพเลียนแบบพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 หรือเปล่าในขณะที่ในหลวงร.9 ของเรานะครับทรงเสด็จพระราชดำเนินในพื้นที่ชนบทครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าทั้งสองคนนั้นนะฮะมีความคิดทางการเมืองที่คล้ายคลึงและสอดคล้องกันครับคือการล้มล้างสถาบันไทยจนโซเชียลนะครับวิจารณ์กันมาอย่างยาวนานโดยล่าสุดครับเพจเปาบุญจุนครับได้ระบุข้อความว่าเหมือนเวรกรรมเนี่ยกำลังทำงานอย่างช้าๆคนหนึ่งจำนองบ้านส่วนอีกคนโดนสังคมตะโกนใส่ I hear am เป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่างไรก็ตามครับยังมีวีรกรรมอีกมากมายเลยครับที่โซเชียลนะคะต่างขุดมาให้ชาวกลุ่มบางกลุ่มครับที่ยังคงรักและสนับสนุนนักร้องหนุ่มคนนี้ได้ตาสว่างกันสักทีจนแฮชแท็กแอมมี่ครับพุ่งทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งการค้นหาทั่วทุกแพลตฟอร์มและตัวคุณทรายเจริญปุระเองนะครับก็ยังคงเป็นที่จับตามองของชาวเน็ตอยู่เป็นเสมอว่าเธอจะทำอย่างไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอครับซึ่งลูกเพจนะครับรวมไปถึงผู้ใช้งาน Facebook เนี่ยต่างก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะครับว่าทำชั่วได้ชั่วสมน้ำหน้าทำตัวเองหอมกลิ่นความจอลอที่ไม่ได้หมายถึงเจริญนะครับไม่ต้องห่วงนะมันจะจบในรุ่นเราแน่ๆจบที่ฮ่องกงกรรมจัดสรรทีละคนไปเรื่อยๆนี่คงเป็นตัวอย่างสอนใจให้เราว่าเวรกรรมนั้นมีจริงและยังมีความคิดเห็นอีกมากมายเลยนะครับและทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตเท่านั้นนะครับลูกเพจของเราล่ะฮะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราด้วยนะครับ